ตรุษจีน
ศาสตร์ครับหลวงพ่อ
สารทจีนนะ
ครับ
แต่ตามประเพณีของนักจีนทั้งหลายเขาก็ถือว่าหนึ่งวันตรุษจีนก็ดีวันสารทจีนก็ดี เขามักโดยมากเอาส่วนใหญ่จริงๆโดยมากเขาก็ไหว้ผีไหว้เทวดาไหว้ปู่ย่าตายาย การกระทำอย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายไม่ใช่ความชั่ว จะไปนึกว่าเจ๊กต้องฆ่าสัตว์เจ๊กต้องฆ่าหมูต้องฆ่าเป็ดต้องฆ่าไก่ ให้ตายไปแล้วก็มาไหว้เจ้าถือผี จะไม่มีอานิสงส์ แต่ความจริงอานิสงส์เขามีทั้งนี้เพราะอะไร เพราะว่าเขามีความเคารพมีความกตัญญูกตเวที แต่บุพการีที่ตายไปแล้วตามที่องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วทรงตรัสเป็นพุทธภาษิตว่านิมิตังสาตรูปานังกตัญญูกตเวทิตา บุคคลใดที่มีความกตัญญูรู้อุปการะคุณที่ท่านทำแล้วและตอบสนองคุณท่าน ตถาคตกล่าวว่าบุคคลนั้นเป็นคนดีเห็นไหมจะงานะ
อ๋อ
แต่ว่าเวลานี้บรรดาจีนทั้งหลายเขาก็ไม่ต้องฆ่ามีคนฆ่าแทน ไอ้คนฆ่าแทนก็บาปไปคนเดียวคนซื้อมาไม่ต้องบาปเพราะไม่ได้ชี้ให้ฆ่า ถ้าไปจี้ว่าฉันเอาตัวนี้จะเอาตัวนี้เขาฆ่าตามนั้นเราบาป ถ้าเขาทำตายแล้วเราไปซื้อเราไม่บาปเวลานี้เจ๊กเขาก็ไม่บาป ตอนนี้การที่เจ๊กเวลานี้ไม่ต้องบาปเพราะการฆ่าไก่ฆ่าหมู ในการแสดงความกตัญญูก็มีผลสมบูรณ์แบบ คนที่มีความกตัญญูรู้คุณมีอานิสงส์มาก ตามที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรัสไว้ในพระธรรมบท จะฟังไม่ยังไง
ครับ
นะ
บาปอยู่กับคนทำกรรมอยู่กับคนกินนะครับหลวงพ่อ
เป็นเมีย เมื่อเราไม่ได้กินเราไม่ได้กรรมเรากินใช่ไหม
เลี้ยงเอาจนได้นะ
ถ้ากรรมไว้มันก็ถ้ากรรมไว้ก็ไม่ได้กินถ้ากินแล้วไม่ต้องกรรม
อ้าว
ก็รู้ความว่าคนกินไม่บาปฆราวาสไปกินคนเจ๊ก็ไม่บาป พระกินของฆราวาสที่มาให้ก็ไม่บาป <coughs> นะ ก็เป็นว่าคำว่าบาปเป็นเรื่องของบาปบุญก็เป็นเรื่องของบุญ ไม่คนละบัญชีกัน คนทำบาปเขาลงบัญชีไว้เล่มหนึ่ง คนทำบุญเขาลงบัญชีไว้เล่มหนึ่ง เวลาที่ตายไปแล้วก็รับผลทั้งสองประการถ้าบาปไปอบายภูมิถ้าบุญไปสวรรค์ ถ้าบังเอิญก่อนที่เราจะตายเรานึกถึงบุญก่อนบาปมากแต่ก็ตามที ไม่สามารถจะนำเราลงนรกได้ไปสวรรค์ก่อน แต่ถ้าหมดบุญสวรรค์ก็พุ่งเหลาลงนรกไป แต่ก็มีหลายท่านในการที่ทำบาปไว้มากๆแล้วตายแล้วไปสวรรค์ก่อนบังเอิญไปพบองค์สมเด็จพระชินวรคือพระพุทธเจ้าเข้า หรือว่าพระอรหันต์เข้าฟังเทศน์คราวเดียวเป็นพระโสดาบัน บาปทั้งหลายเหล่านั้นก็ไม่สามารถจะให้โอกาสหมดสิทธิ์ มีแต่เกิดเป็น บนสวรรค์บ้างเป็นพรหมบ้างเป็นพระนิพพานเลยก็มี